Intro ช่อง ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Big 8 แหล่งรวมเรื่องราวเด็ดๆเกี่ยวกับยานพาหนะทางบกทางอากาศและเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก ถ้าคุณชอบความเร็วพลังและความล้ำสมัยอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีหาดีจากเรา สคริปต์เนื้อหา ท่ามกลางความตึงเครียดในตะวันออกกลาง สถานการณ์ระหว่างอิหร่านและสหรัฐอเมริกายังคงเป็นที่จับตามองจากทั่วโลก และล่าสุดความเคลื่อนไหวของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา หรือ USAF ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปยังศูนย์บัญชาการทหารของอิหร่าน เมื่อมีรายงานว่าหนึ่งในนักบินหญิงที่แข็งแกร่งที่สุดของกองทัพสหรัฐอเมริกา ได้แสดงศักยภาพอันเหนือชั้นในการโจมตีที่มีความแม่นยำและทรงพลัง สร้างความตื่นตระหนกให้กับฝ่ายอิหร่านอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน นักบินหญิงผู้นี้มีชื่อเสียงในวงการทหารว่าเป็นหนึ่งในนักบินขับไล่ที่ไม่เพียงแต่มีฝีมือทางยุทธวิธีอันยอดเยี่ยม แต่ยังมีจิตใจที่กล้าหาญไม่เกรงกลัวต่อสนามรบการฝึกฝนอย่างหนักตั้งแต่เริ่มต้นเข้าประจำการ และการปฏิบัติภารกิจในหลายสมรภูมิ ได้หล่อหลอมให้เธอเป็นนักรบอากาศที่ทรงอิทธิพลในยุคปัจจุบัน ในภารกิจล่าสุดของเธอเธอได้รับมอบหมายให้บินเครื่องบินขับไล่ F22 Raptor ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำสมัยที่สุดของสหรัฐอเมริกา ในขณะนี้เครื่องบินลำนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเหนือชั้นในด้านเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ โดยมีราคาต่อเครื่องประมาณ 150 ล้านดอลลาร์ หรือกว่า 5,400 ล้านบาทไทยด้วยสมรรถนะที่บินได้ด้วยความเร็วเหนือเสียง ความสามารถในการหลบหลีกเรดาร์และอาวุธอากาศสู่พื้นดินและอากาศสู่อากาศที่ทรงพลัง ทำให้ภารกิจนี้เป็นหนึ่งในภารกิจที่สำคัญต่อเสถียรภาพของภูมิภาค ภายในไม่กี่นาทีหลังจากได้รับคำสั่ง เครื่อง F22 ของเธอก็ทะยานขึ้นจากฐานทัพอากาศในภูมิภาค ด้วยความเร็วสูงสู่พื้นที่ที่ต้องการการแสดงแสนยานุภาพเพื่อยับยั้งการข่มขู่จากฝ่ายตรงข้าม ด้วยประสบการณ์และทักษะเฉพาะตัว เธอสามารถเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายได้อย่างเงียบเชียบ ก่อนจะทำการล็อกเป้าและปล่อยอาวุธแม่นยำระดับสูงใส่เป้าหมายของอิหร่านที่ต้องการแสดงอำนาจในพื้นที่ สิ่งที่น่าสนใจคือการแสดงแสนยานุภาพครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การโจมตีทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณเชิงจิตวิทยาไปยังอิหร่านว่า สหรัฐอเมริกาพร้อมจะรับมือกับทุกสถานการณ์และผู้ที่ขับเคลื่อนพลังแห่งอากาศนั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นเพศชายเท่านั้น เพราะนักบินหญิงคนนี้ได้พิสูจน์แล้วว่า ความสามารถไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศสภาพ แต่มาจากความสามารถแท้จริง ทันทีที่ภาพของเธอและเครื่องบิน F22 ถูกเผยแพร่ผ่านเครือข่ายข่าวทั่วโลก เสียงชื่นชมจากฝ่ายประชาชนในอเมริกาและพันธมิตรได้ดังกระหึ่ม โซเชียลมีเดียต่างประเทศต่างกล่าวถึงเธอว่าเป็น ผู้พิทักษ์ฟากฟ้า และมือสังหารเงียบ ที่สามารถทำให้ศัตรูไม่รู้ตัวก่อนที่ทุกอย่างจะสิ้นสุด ทางด้านอิหร่านเมื่อรับรู้ถึงการแสดงพลังนี้รายงานภายในแสดงให้เห็นถึงความวิตกกังวลและการประชุมฉุกเฉินของผู้บัญชาการระดับสูงที่ต้องการประเมินสถานการณ์ใหม่ พวกเขาตระหนักดีว่าการเผชิญหน้ากับนักบินระดับนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย และการรับมือกับเครื่องบินที่สามารถหลบหลีกเรดาร์และโจมตีได้แม่นยำเป็นเรื่องที่อาจเกินความสามารถของระบบป้องกันประเทศที่มีอยู่ ราคาที่ต้องจ่ายของภารกิจนี้แม้จะสูงมากเมื่อคำนึงถึงค่าบำรุงรักษา ค่าฝึกนักบินและต้นทุนของอาวุธแต่เมื่อเปรียบกับผลลัพธ์ด้านความมั่นคงและจิตวิทยาสงครามแล้ว ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง สหรัฐอเมริกาได้แสดงให้เห็นว่าแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายในประเทศ แต่ความพร้อมในด้านการทหารยังคงแข็งแกร่ง และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เบื้องหลังความสำเร็จของนักบินหญิงคนนี้ ยังมีทีมสนับสนุนจำนวนมากทั้งหน่วยซ่อมบำรุงเจ้าหน้าที่สื่อสารและนักวางแผนภารกิจที่ทำงานอย่างใกล้ชิดและเป็นระบบ ทุกส่วนทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อให้ภารกิจสำเร็จลุล่วง และความภาคภูมิใจในหน้าที่ได้สะท้อนออกมาผ่านสายตาของทีมงานทุกคน ในช่วงหลังของภารกิจเมื่อเครื่องบิน F22 กลับเข้าสู่ฐานอย่างปลอดภัยเธอได้ให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าภารกิจนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะทางทหาร แต่เป็นชัยชนะของความเสมอภาคในกองทัพ การที่ผู้หญิงสามารถขึ้นเป็นผู้นำในสนามรบได้คือสิ่งที่สะท้อนถึงความก้าวหน้าทางวัฒนธรรมและทัศนคติของกองทัพสหรัฐอเมริกา สื่อหลายสำนักได้นำเสนอเรื่องราวของเธอในมุมของแรงบันดาลใจ มีการจัดสัมภาษณ์พิเศษ และสารคดีเกี่ยวกับชีวิตและการฝึกของเธอกำลังอยู่ในระหว่างการผลิต โดยมีผู้ติดตามจำนวนมากตั้งตารอชมเพื่อเข้าใจว่า อะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้เธอเดินทางมาถึงจุดนี้ ในฝั่งของอิหร่านสถานการณ์ยังคงตึงเครียดพวกเขาเริ่มวิเคราะห์และปรับกลยุทธ์ใหม่เพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต มีการพูดถึงการพัฒนาโดรนและระบบเรดาร์ใหม่ แต่ก็คงต้องใช้เวลาอีกหลายปีจึงจะสามารถเทียบเคียงเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาได้ เรื่องราวของนักบินหญิงคนนี้ได้จารึกไว้ในประวัติศาสตร์กองทัพสหรัฐอเมริกา และกำลังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กสาวทั่วโลกที่ฝันอยากเป็นนักบินขับไล่ในอนาคต พวกเธอจะเติบโตขึ้นโดยมีแบบอย่างที่เป็นจริง ไม่ใช่แค่ในภาพยนตร์หรือการ์ตูน แต่เป็นตัวอย่างจากสนามรบจริง ทั้งหมดนี้คือภาพสะท้อนของโลกยุคใหม่ ที่ความสามารถและความกล้าไม่ถูกจำกัดด้วยเพศอีกต่อไป ในขณะที่สงครามยังเป็นสิ่งที่มนุษย์ยังไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ การที่ใครบางคนสามารถเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นพลัง สร้างความแตกต่างให้กับทั้งชาติและโลก ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายกย่องอย่างแท้จริง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเรื่องราววันนี้ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Big 8 ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า หากคุณต้องการชื่อคลิปคำอธิบายและแฮชแท็กแบบไวรัลสำหรับคลิปนี้ บอกได้เลยนะครับ